พามาดูผักตอนเช้าๆครับ นี่ก็คือหอมแบ่งครับ เหลืออยู่ในเข่งเข่งเดียวครับ ปลูกไว้เยอะกว่านี้ครับ ก่อนหน้านี้ แต่ว่าเก็บไปกินหมดเลยครับ ที่เห็นต้นเล็กๆ ก็คือเป็นกะหล่ำครับกะหล่ำดอกแต่ว่าก็ยังไม่โตครับ อยู่ในแปลงส่วนอยู่ในกระถางก็เป็นกะหล่ำปลีเหมือนกันครับ ก็ไม่รู้ว่ากะหล่ำอะไรบ้างครับ อันนี้น่าจะเป็นสีม่วงครับ ก็ยังไม่โตครับ ยังเล็กๆอยู่ครับ อันนี้เป็นดอกชุนชมครับ <laughs> สีแดง นี่ก็กะหล่ำปีครับ ต้นนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนเพราะว่าปลูกก่อนเพื่อนครับ ส่วนที่เล็กๆก็เอามาปลูกทีหลังครับ ตอนแรก แปลงตรงนี้ก็ ปลูกเพื่อนๆของต้นนี้แหละครับ แต่ว่าเขาไม่โตก็เลย หลือออกเหลือไว้ ต้นนี้ต้นเดียวครับ ที่พอจะสมบูรณ์มั่งก็เลย โตกว่าเพื่อนครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นน้องๆครับ เอามาปลูกทีหลังครับ เอามาปลูกใหม่ก็ยังไม่โตครับ ส่วนที่ปลูกแซมอยู่ตรงนี้น่าจะเป็น สลัดครับ แต่ว่าชื่อเฉพาะ ผมก็ ไม่รู้จักครับ รู้จักว่าเป็นผักสลัดก็พอครับ <laughs> นี่ก็คือต้นพริกครับ ออกลูกบานเลยครับ ตอนแรกอยู่ในสวนครับ ตรงหน้าเล้าไก่ แล้วก็ย้ายมาไว้ตรง สวนหย่อมหน้าบ้านครับ เอามาปิดฝาโอ่งไว้ครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนช่วงเช้าๆครับ เป็นบรรยากาศ ของตอนเช้า ของวันพุธที่ 15 เดือนตุลาคม 2568 ครับ ตอนนี้เวลาก็ ประมาณ 06:40 น.ครับ ผมตื่นสายครับวันนี้ กว่าจะเข้ามา ชมสวนก็ 6:30 เลยครับ บรรยากาศท้องฟ้า ตอนเช้าๆวันนี้ก็จะ มีเมฆสีเทาๆครับ แล้วก็มี แสงสีทอง ของดวงอาทิตย์สาดส่องเคลือบขึ้นมาครับ แต่ว่า บน ต้นไม้ใบหญ้าต้นผักที่ผมปลูกไว้ก็ เคลือบไปด้วยละอองฝนครับ เพราะว่าช่วงนี้ ฝนตก ทุกวันครับ ตกช่วง ตอนบ่ายๆช่วงเย็นๆแล้วก็ ช่วงตอนกลางคืนครับ ก็ ตกติดต่อกันมาเรื่อยๆครับ น่าจะเป็นช่วงที่มรสุมเข้าแล้วก็เป็นช่วงปลายของหน้าฝนครับ การปลูกผักช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ โดยเฉพาะ ระมัดระวัง หอยทากนั่นแหละครับ เพราะว่าเขาจะเยอะเป็นพิเศษครับช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็น ฤดูที่มีความชุ่มชื้น แล้วก็อากาศเหมาะสมที่ หอยเขาจะ ขยายพันธุ์ พอเราปลูกผัก ก็จะ มีหอยนั่นแหละครับ นอกจากแมลงมา กัดกินก็จะมีหอยนั่นแหละครับ อีกหนึ่งอย่าง ก็จะ ดูแลรักษายากหน่อยครับ โดยเฉพาะการปลูกผักที่เป็นผัก ปลอดสารพิษครับ ผักที่ไม่มีสารเคมีครับ สวนผม ปลูกผักกินเอง เป็นการปลูกผักแบบปลอดสารพิษ บริเวณสวนก็เลยอุดมสมบูรณ์ไปด้วย สัตว์ต่างๆครับ สัตว์เลื้อยคลานครับ หอยแมลงต่างๆครับ ตรงนี้น่าจะเป็น รอยคุ้ย ของแมวครับ เมื่อวานก็เห็นครับ ผมนึกว่า เป็นรอยอะไรยังไม่มั่นใจแต่ว่า วันนี้แน่ชัดเลยครับ เพราะว่าที่เดินเข้ามาเห็นแมวตัวสีดำๆครับ วิ่งสวนออกไปแล้วก็ นี่ครับเป็นรอยเท้าของแมวครับ จะเป็นรอยเล็กๆครับ ถ้าอยู่ในป่ารอย ใหญ่กว่านี้ก็จะเป็นเสือครับ <laughs> แต่ตอนนี้อยู่ในสวนก็น่าจะเป็นแมวครับ นี่ครับ สังเกตดูครับ ก็อย่างที่บอกครับ การปลูกผัก บางทีอุปสรรค ก็มีมากมายครับ นอกจากจะ ต้อง ปวดหัวกับ หอยทาก ปวดหัวกับ โรคพืชต่างๆ แล้วก็แมลงต่างๆ ก็ต้องมาปวดหัวกับ แมวด้วยครับ <laughs> แมวหมาไก่ประมาณนี้ครับ หลายอย่างครับศัตรูพืชที่อยู่ในสวนผมครับ ปลูกผักปลอดสารพิษก็จะประมาณนี้ครับ ก็ต้องเหนื่อยหน่อยครับ ดูแลรักษาหลายขั้นตอนมากกว่าปลูกผักที่เขาปลูกธรรมดาทั่วไปครับ ช่วงนี้ก็จะขยันถ่ายนะครับ ถ่ายคลิปนะครับ ก็มาอัปเดตความเปลี่ยนแปลงของสวนในแต่ละวันทั้งเช้าทั้งเย็นครับตอนนี้ ตรงนี้ แต่ก่อนเป็น บานชื่นครับ ต้นแก่ก็รื้อออกไปครับ เอาต้นใหม่มาปลูกแทนครับ นี่ครับต้นเล็กๆ ก็ไม่รู้จะปลูกดอกอะไรครับ ยังคิดไม่ออกแต่ว่า ที่มีอยู่ก็คือดอกบานชื่นครับ ปลูกง่ายปลูกทนแล้วก็ดอกสดใสดีครับ ก็เลย ปลูกไว้ครับ พอรื้อต้นแก่ของบานชื่นออกก็โล่งๆครับ มองเห็นแปลงของฟักเขียวได้ เด่นชัดขึ้นครับ นี่ครับ ฟักเขียวก็เริ่มโตครับลูกนี้ โตเร็วมากครับ นี่อีกลูกนะครับอ้าว มือบังนี่อีกลูกหนึ่งครับ ดอกตัวผู้ก็ยังเยอะครับ แต่ว่าดอกตัวเมียก็ เริ่มจะไม่มีแล้วครับ ดอกนี้ไม่รู้ติดหรือเปล่าครับ อันนี้จำไม่ได้ครับว่าผมได้ผสมหรือเปล่า หรือว่า แมลงภู่มาผสมให้ครับ ต้องเรียกแมลงภู่ครับ เพราะว่าเขามีหกขาครับ ไปศึกษามาแล้วครับ แมลง ถ้ามีลำตัวเป็นสามส่วน มีหัว มีหน้าอก มีท้อง แล้วก็มีหกขา มีหนวดก็จะเป็นแมลงครับ ส่วนแมงก็จะเป็นสัตว์ที่มีแปดขาหรือ 10 ขาครับ มีลำตัวสองส่วน มีหัว แล้วก็ท้องครับ ประมาณนี้ครับ พวกแมงมุมประมาณนี้ครับ <laughs> จริงๆแล้วก็ใครที่เกิดทันครับ สมัยก่อนก็ฟังเพลงของทาทายังก็ได้ครับ เกี่ยวกับแมลงครับ ฟักเขียว เอ้ย ไม่ใช่ กระเจี๊ยบเขียวครับ ผมก็พูดงงตัวเองครับ กระเจี๊ยบเขียวก็ทยอยออกลูกครับ นี่ครับ ให้เก็บกินเรื่อยๆครับ มีทั้งดอกครับ ดอกก็สวยครับ นี่ครับ ตอนนี้ออกมาเยอะเลยครับ จริงๆแล้ว ถ้าจะให้แตกพุ่มก็ต้องตัดยอดครับ แต่ว่าผมไม่ได้ตัด ปล่อยเขาสูงขึ้นมาอย่างเดียวครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็สวยแล้วครับ น้องเมย์ก็ขันรอครับ ผมยังไม่ได้ไปเดินไปดูเลยครับ เดินมาดูไก่นะครับ ยังไม่ได้ให้ข้าวครับ พื้นสุ่มก็เปียก แต่ว่าตรงที่นอนไม่เปียกครับ เดี๋ยวไปปล่อยพ่อโจ้นกับแม่กุมภาก่อนครับ หน้าที่ประจำก็คือ ทุกเช้าต้องมาปล่อยไก่ออกจากห้องนอนครับ พ่อโจ้นกับแม่กุมภา ส่วนน้องเมย์ก็ให้อยู่ในสุ่มนั่นแหละครับ เขายังไม่มีพวกครับ อยู่ตัวเดียวก็คงไม่อึดอัดเท่าไหร่ ไข่แม่กุมภาก็เมื่อวานเก็บไปสองใบครับ มีสามใบ ผมก็จะเก็บไปอีกหนึ่งใบครับ เขาไข่เพิ่มมา ตอนนี้มีอยู่สองใบ ก็จะแบ่งไปกินหนึ่งใบครับ ผมก็จะเก็บกินทุกวันครับ ไข่แม่กุมภาตอนนี้ ทั้งเอาไปผัดไปต้มครับ นี่ครับเจ้าของไข่ครับ นี่ครับเจ้าของไข่ครับ <laughs> ตื่นมาพ่อโจ้นก็จะจัดอย่างเดียวครับ กับแม่กุมภา เดี๋ยวค่อยเอาข้าวมาให้กินครับ เมื่อกี้เอาไข่ไปเก็บ ก็เลยไปเห็นผีเสื้อครับ ที่ล้างทำความสะอาดไว้หลังจากที่หล่นพื้นวันที่ฝนตกลมแรงนั่นแหละครับ ทำความสะอาดแล้วก็จะเอามาหาเพื่อนครับ เอามาเกาะเข้าฝูงครับ ก็แปะไปเลยครับ อ้าวแปะผิดข้างครับ <laughs> นี่ครับก็จะมีด้านที่เป็นทองครับ นี่ครับด้านนี้ครับ เป็นแม่เหล็กครับ ต้องแปะให้ถูกครับไม่งั้น เขาก็จะไม่ติดครับ แปะกับเหล็กนั่นแหละครับที่เป็นโลหะครับ ถ้าแปะกับไม้ไผ่อย่างนี้ก็ ไม่ติดครับเดี๋ยวถ้าจะแปะไม้ไผ่ผมคิดว่าเดี๋ยวจะมาเจาะเอาสกรู ตัวเล็กๆครับมาเจาะ ฝังไว้แล้วก็เอาแปะ ตรงหัวสกรูครับน่าจะอยู่ครับ นี่ครับ แปะไว้แล้วครับถ้าลมมาอีกก็คงร่วงอีกครับเพราะว่าตัวเขาใหญ่ต้านลมพอมีลมแรงๆเขาก็ จะปลิวไปตามลมครับส่วนตัวเล็กๆก็ไม่ต้านลมเท่าไหร่ก็จะเกาะแน่นหนากว่าครับนี่ครับ ก็เกาะไว้อย่างนี้ก่อนครับเพราะว่าเพิงหมาแหงนยังไม่ทำ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับไม้ไผ่ก็ยังไม่ได้ยึด แบบดีครับก็คือแค่เอาเชือกมามัดไว้ เอาไว้ดูเป็นโครงร่างพอสังเขปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยแต่งค่อยยึดน็อตหรือว่าจะตอกตะปูก็ค่อยว่ากันอีกทีส่วนตรงนี้ครับ ประตูไม้ยืดหดที่ผมซื้อมาใหม่ ที่มีขาผมก็ เอามาวาง ทำท่าว่าเป็นประตู ก็ใช้ได้ครับแต่ว่าต้องยึดอีกฝั่ง ไว้ตรงนี้ครับ กับเหล็กโครงตรงนี้ครับ แต่เวลาเปิดเขาก็จะ หุบมาได้แค่นี้ครับ นี่ครับ ช่องเข้าประตูก็จะเหลือแค่นี้ครับ แคบเข้าไปอีกครับเพราะว่าประตูกว้าง60 เซนก็เหลือแค่ประมาณฟุตนึงครับ ก็นึกๆอยู่ครับว่าจะปิดแบบไหนครับตอนนี้ก็ เอาไว้อย่างนี้ก่อนครับค่อยๆคิดไปครับ ยังนึกไม่ออก ส่วนพื้น เพิงหมาเหงียนก็เริ่มแห้งครับ เครื่องมือก็เหลือแต่กระป๋องสีครับ ที่วางอยู่ตรงนี้ยังไม่มีเวลาเก็บครับ ส่วนอีกอันครับไม้ยืดหดผมก็เอามา วางไว้ตรงนี้ครับเอามาทำเป็น ประตูเข้าสวนหย่อมครับ ผมติดฐานเข้าไปนี่ครับก็ตั้ง เขาก็ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ครับต้องทำเสายึดอีกด้านหนึ่งครับ นี่ครับก็เอาไม้ไผ่ระแนงมาปัก ชั่วคราวไว้ก่อนครับแล้วก็มัดดู แบบนี้ครับ เวลาเปิดก็ แค่หดเข้ามา ตั้งไว้แบบนี้ครับ เขาก็จะ เป็นทางให้เราเข้าก็กว้างอยู่ครับ ก็ต้องดูครับว่าเขาจะ ทนแดดทนฝนได้แค่ไหน ก็เอาไว้กันสัตว์ใหญ่นะครับ พวกไก่พวกสุนัขแมวประมาณนี้ครับ สัตว์เลื้อยคลานก็คงกั้นไม่ได้ครับ ส่วนไม้ยืดหดที่ผมซื้อมาก่อนหน้านี้ ผมลองเอามากางตรงนี้ครับ ก็กางได้พอดีครับ นี่ครับ ก็เป็นช่องตารางสวยงามดีครับ ก็กั้นแมวคงไม่ได้ครับ คงลอดเข้าไปได้ แต่สุนัขก็คงกันได้ครับ ไก่ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ตื่นสายครับ เวลาในการชมบรรยากาศสวนของผมก็เลยน้อยไปด้วยครับ เดี๋ยวก็ต้องไปเตรียมตัวไปทำงานครับ แดดก็เริ่มสาดส่องมาแล้วครับ เป็นแดดอุ่นๆครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ